อ๋อเถอะ ฉันได้พี่น้องเลย <laughs> ฉันได้พี่น้องเลย สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่อง พ่อน้องปาล์ม Channel อีกแล้วมามื้อนี้มาขึ้นเฮือนบ่าวพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็นี่แหละทางเฮือนบ่าวพรเพิ่นก็ อยู่เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ช่วยเหลือไปว่า ช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้เพิ่นหลังจากเมียเพิ่นเสียชีวิตแล้วนะพี่น้องเนาะ การมาเฮ็ดให้ลูกสาวเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้และเพิ่นกำลังสิแห่พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องบ่ซักซ้าเสียเวลาจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อน้องปาล์มแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไป นี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เริ่มแห่แล้วพ่อแม่พี่น้องกำลังเริ่มเนาะพวกยูทูบเบอร์ก็มาหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางยูทูบเบอร์ก็หลายคนพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์ <laughs> อะไรสบายดีลุงจันทร์
สบายดี
โอ้เป็นได้มาเฮือนใหม่
มาเฮือนใหม่มาขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นเนาะ เฮือนงามหลาย
โดย
เนาะ
โดย ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นดีใจนำเพิ่นหลาย เพิ่นหลังบักใหญ่
ทางลูกหลังก็ใหญ่ลุงจันทร์มาแต่เช้าผมบ่
ก็หากนมาฮอด
โอ้ก็หามาฮอด
มาสักพักแล้ว
โดย ช่วงนี้ไปถ่ายทางไหนช่วงนี้นะ
บ่ได้ค่อยไป <laughs> แม่นอยู่บ่ได้ค่อยไปทางใด
บ่ได้คอยไปบ่ อ๋อ
มีแต่ มีงานประจำโตของตัวเองก็เลยบ่ได้ค่อยไป
โดย โอเคป่ะพากันไปเบิ่งคนไป พ่อแม่พี่น้องเลย ยูทูบเบอร์กับป้าโทษแซวพี่น้อง ทำวิธี หลายคนแห่งยูทูบเบอร์กันพี่น้องเอ้ย
เข้าทางนั้นเนาะ นี่ทางนี้ <laughs> งูทางนี่ มันกำลังสิเริ่มแล้วเพิ่น แม่น คือว่าสีฟ้าเข้มบ่เขาเจ้าเอิ้นแม่น ก็หากันไปแห่นำเพิ่นไป
จ้า แห่ไปทางไหนนะ มีแต่ยูทูบเบอร์นะ เห็นในบ้านนี่ ได้พวกพี่น้องเลย ตายพี่น้องป่ะ เอายางลัดหนาวได้ป่ะวะ <laughs> ผู้ใดฟันเห่เลยพี่น้องเอ้ย เห่ไปน้ำเพิ่น นี่จ้ะ แต่จะลัดนาเป็นหยัง ลัดนาเพิ่นเห่ ผู้ใดพี่น้องเอ้ย เอาก็มาลัดนาเพิ่นเห่ นี่พี่น้องเนาะ ก็เลยแห่มากับลัดนาเพิ่นแห่ อ๋อเถอะ ฉันเลยพี่น้องเลย
ม้อยจังไดหลายคนป่านนี้ยังว่าจะม้อยอยู่โอ้ขอเสียงนะกัวสัน
<laughs> ผมได้พี่น้องเลย
ไปแล้วยันไก่ตื่น
ไก่ใช้ยี่ตื่น <laughs> พี่น้องเลย อืม อืม
สบายดีนะลูกสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี สบายดี
อยากสบายดีแต่น้ำพอตัวเองเนาะ
ทางนั้นนะลูกสบาย
สบายดี
ครอบครัวมันนี่ ก่อนก็เป็นเกิดได้คือใส่ลูกใส่เกิดไป โดย
โทษเลยพี่น้องเลย รอบสุดท้ายแล้วมั้งนี่เนาะ
แต่ละบ้าน
บ่คือกันเลยพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละ วิธีขึ้นบ้านใหม่
สามแล้วบ่ สามรอบเลยเนาะ
สามรอบแล้ว
มาพี่มาพี่ทางหลังมาพี่ โอ้เนาะพวกเจ้ามาที่ใส่เด้เนาะคือหลายผู้หลายคนแท้มาอย่างคนเรียนเนาะมาจากบ้านเมืองได้
ว่าจากว่ามาจากพวกน้อยมาจากบ้านใดเมืองใดว่ามาหลายผู้หลายคนจากวัดนี้
กระโดดก้อนกระเดียวลูกเต้า
มายืนใกล้กันเนาะ
พวกข้ากับข้ากันมาอยู่ทั้งคุณแหลทั้งเมืองหมันเมืองคำพ่องแดงคุณ เมืองมังคังสมบูรณ์อดีตการก่อนกี่บ่มีเดียวโดน เหตุที่มาวันนี้ในยินเป็นชาวว่าลูกเขาอยู่ทางเป็นผู้ที่ห่างของและทางหลังใน เกิดที่ความเดือนใจจากว่าคุณข้าขอให้สังคมสุขเย็นความเจ็บบ่ให้ได้ ไข่บ่ให้มีกระดอกกระน้อย
โอ้มาขับมาเพื่อเรื่องหลังนี้ ได้อย่างที่ถูกที่ไทยมานำเนาะเครื่องรับของดีได้มานำบ่
รับ ดีอยู่ได้นี่ก็มีอยู่ในนี่ก็มีมีทั้งขันเงินขันข้อมไรอันใดเนี่ยจนตัวอะไรมา
ยอดแชร์
นะ เครื่องค้ำของคูณได้มานำอยู่บ่แหละ
เครื่องค้ำของคูณก็ได้มานำอยู่
ย้านแสงเนาะ <laughs> คือเหลืองเนาะ
เจ้าไปทางข้างสิบ่จอย
พวกทรงผ้าผ้าทรงดินได้มานำอยู่บ่
ไปทางสี่เลย
ช่องผ้าผ้าช่อง
สิบ่ย้อน
อืม
ดินก็ได้มานำ
แห่ลูกทองมองลูกกลัวก็ได้มานำอยู่บ่
แห่ลูกท้องมอกลูกวัวผู้ขาก็ได้มานำ
เสียงบ่ได้คือเก่า
เออ ข้าวเหล้ายาปลาปิ้งหมู่นั้นได้มานำอยู่บ่
เข้าเหล่ายาตาปิ้งหมูนั่นก็ได้มานำ
ข่อยขามาใส่เด้ได้ติดมานำอยู่บ่
คอยข่ามาใส่ของหมูนั่นพวกขาก็ได้มานำ
เอออันโรคาพยาธิภัย ต่างๆเจ็บอ่อนๆแอดๆน้ำเนื้อน้ำกายได้มานำอยู่บ่
โอ้ยอันว่าเรื่องโคค่าให้ไพ่ต่างๆแม่นบ่ได้เอามานำแล้วมาเต็มโลกมันรับมาดีมาขับมาคูนในลูกให้หลานฉันแล้วขะหน่อย
เออฟังเว้านี่มีแต่แนวดีๆซั่นเนาะ เอ้าคันว่าซั่นก็คันสิมาค้ำมาคูนเฮือนหลังนี้อีหลีก็ลองเราเครื่องเฮือนเครื่องซ่านหลังนี้สู่ฟังเบิ่งก่อนนะ
โอ้ยหมายความว่าจะให้พวกผู้ขาเราเคยเคยคำสั้นให้ดังนี้ให้ฟังเลยว่าตีฟังเด้อผู้ขาจะเล่าให้ฟัง
เออ เออนั่นละ
เฮือนดังนี้เสาต้นที่หนึ่งชื่อว่าพิพักษ์พรมนำงาม เสาต้นที่สองนั่นชื่อว่าน้ำบางทุ่มต้นที่สามทรงพระนครต้นที่สี่ระเท้าขวัญเมืองเสาต้นที่ห้าเฮือนพระละหุนเสาต้นที่หกคุณพระธรรมเสาต้นที่เจ็ดบังไฟไผ่เสาต้นที่แปดชยมงคลคุณได้ที่เก้าตั้งใจมั่นบันไดชื่อว่าท้าวบุญคง หางตรงนั้นชื่อว่าท้าวองอาจเป็นกาดนั้นชื่อว่าท้าวบุญเย็นผาเส้นนั้นชื่อว่าท้าวตัดเสือดังสีงวดซื่อนั่นชื่อว่าท้าวคำแข็งเครื่องละแน่งนั้นชื่อว่าท้าวอ่อละไม องค์ไก่นั้นชื่อว่าท้าวบุญนาลังคานั้นชื่อว่าท้าวปกคงย่อขึ้นแล้วงามดีองค์ต้องคือท้าวบุญมั่นขวัญยืนนอนกลางคืนให้เมื่อเจ้าพันดีมิโซ นอนกลางเว้นก็ว่ามีโลค่ามาเบียดเบียนนี่แหล้วคนว่าเฮือนอินพรมตกแต่งเฮือนพญาแถนเบงมาให้ปันมูลใครได้ขึ้นอยู่กับคำคุณมีมังงอกห้อยอังเต็มถุนข้าวเปลือกพุ่นเต็มเหล่าเลี้ยงลูกเต้าให้อยู่ซุ่มกินเย็นเพราะก็บ่เห็นเว้นก็บอกว่าไก่มิจะได้กับได้มิจะดีกับดีนี่แหละคนว่าเฮือนเศรษฐีเงินคำก็กระพมเฮือนจะซุ่มกินเย็นเป็นพระจินของเจ้าวาสนานำทรงเจ้าตรงหลงบุญตกลงไหลห้องจะน่ารุมแต่น้อว่าเจ้าต้องหล่องต้องคำอันลำคา บุญหลายจริงคอยพ่อบุญหน่อยบ่คอยเห็นฉันนะจะหน่อยเฮือนหลังนี้นะ
โอ้เอ้าคันว่าท่านคือครับ คันว่าได้แนวนั้นก็ขอเชิญขึ้นมาเฮือนมาซ่านพี่รุ่นแล้ว มากำมาคูนให้ลูกให้หลาน
เด้อ
เชิญ
เว้าลำดักเด้อ หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน พอมีความสุขอยู่เย็นปันน้ำ หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้เงินคำไหลหลังมากที่น้ำ หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน ขอให้เตโซภายผ่าม่านทั้งพาย หลานก่อสร้างนพราชเฮือนหิน คงน้ำโห่จะท่องเที่ยวทางนี้ สาธุเด้อเจ้าผู้บันไดเกี่ยวขาขอทองเชื่อถึง อย่าให้มีกรรมเว้นมาลากินขึ้นเจ้า ย่ำมันยิ่งใส่ขึ้นถูไทยเอาตีนไตอย่าได้มีบาปหายน้ำเขียนอย่าทางตีน เจ้าผู้ลูกบุตรนาบุตรตาบ่มีพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงผู้เจ้าให้ใหญ่มาย่ำมาเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวมือขลาดเมินอย่าได้หลงขาดทางเที่ยวขึ้นทองลงอย่าได้หัวใจข้านขาขาดในเบิ่งเขาย่ำเมื่อโจรมาเขาของเงื่อนให้เจ้าไล่ให้เจ้าห้องเรียกเอิ้นเจ้าของนั่นให้ตื่นมานะโมทนาสาธุ มา มาเหยียบไปสอง เงินแสนแลนมาเขา มาเหยียบไปสาม สร้างมาเต้าแลนมาโฮม ไป
เรียนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นไปสู่อยู่ทางในเรือนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เอาไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องเอ้ย
คือออกมา
มันไกล ตามให้ซัก
อืม
จะเอาไปได้
มันจะย้อนแสงกันเลย
กินนะพี่น้ำตรงนั้น เอาออกก่อนค่ะ กินยำเมื่อก่อนค่ะยำขนมเมื่อก่อนแค่ มันบอกเพื่อนบอกโทษว่านำข่าวหอ <laughs> เออมาวานนี่โด ยังไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้บอก ทางบ้านนอน น้ำของชาลาบลาวะ
ยังบ่ได้ส่องจะบกอีก
เนาะ บอกว่าได้ป่ากงอยู่ได้เนาะ
โอ้มื้อนี้อีกเบิดมื้อ
เออ หากว่านี่ท่านในฮอดอันหอมทางหอมท่านในฮอดอันน้ำนะ
ฮอดจะบกหาก็ได้ส่งจะบกอยู่เด้
มาวาน เออ น้ำมันมืดง่ายๆนะเห็นเนาะ
อืม แต่เพิ่นบ่เอาเข้าหน้าอันน่ะน้องชาบัดแม่บ่จันแห้งสิหลาย
ເອົາ
ເອົາເຂົ້າກັບເຂົ້າບໍ່ນະ?
ເຂົ້າພຸ້ນກະຊອງຊາຍ.
ເອົາເຂົ້າຍັງ ເຂົ້າໃສ່ໜອງຊາເພິ່ນ.
ລູກໄປໃສ່ໜອງຊາເພິ່ນ. ສອງຊາຍ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ໜາວ.
ເອີ
ຂ້າວບໍ່ ອະໄລ?
ເບິ່ງຄ່າວ
ໆ ຖາມໃຫ້ເພິ່ນນອນແນ່ນະ.
ຄັນກະໃຄຢູ່ ມັນໜາວເດ້.
ໄກ່ໂອ້ເຂົ້ານີ້.